อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox นะเหมยก็อยู่กับใน mod ที่มีชื่อว่า Vampire กันอีกเช่นเคยนะฮะก็ในคลิปนี้ ผมก็จะมาทำการเล่นกันอีกแล้วนะใน part ที่2นะในคลิปนี้มาเดี๋ยว ผมก็ทำการสร้างบ้านแล้วตอนนี้แล้วก็ทำการเพิ่มกระจกมาฮะแบบตกแต่งให้มันสวยงามนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะบ้านหลังนี้ฮะ แล้วก็ผมมีอะไรบ้างฮะมีพวกของพวกนี้อยู่เต็มเลย แล้วก็ผมว่าย่างเป็นเนื้อกินดีกว่า เอาเป็นเนื้ออะไรดีฮะเอาเป็นเนื้อหมูแล้วกันว่าเนื้อหมูมันเยอะนะฮะ21ชิ้นเลย โอเครอย่างต่อไปฮะ แล้วผมก็ทำการลง mod เสริมคือเป็น mod ไอเนี่ย mod guide เนี่ยมันจะบอกวิธีการแบบ ทำนู่นทำนี่นะสำหรับพวกแวมไพร์แล้วก็พวก hunter นะฮะเนี่ยมีแบบของให้แบบเต็มเลยตรงนี้ เป็นข้อมูลนะเป็นข้อมูลแบบเป็นวิกิอ่ะเป็นวิกิในเกมอ่ะนะฮะ แต่ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษไง <laughs> แม่งอ่านผมแปลไม่ออกนะฮะ ก็เดี๋ยวไปไว้แบบแปลภาษาที่หลังแล้วกันนะ โอเคเก็บไปก่อนนะกลัวมันจะตก แล้วก็นี้เก็บมาก่อนแล้วกันนะ แล้วก็แอปเปิลนี้เก็บไปก่อนนะฮะยังไม่ใช้หรอกแอปเปิล ประมาณนี้ฮะ ผมว่าเรามาทำการสำรวจตอนกลางคืนกันดีกว่านะฮะ มันจะมีแวมไพร์เกิดไหมเอ่ยตรงนี้ อยากเจอมากฮะ โอเคแต่ขอปักไฟก่อนแล้วกันเดี๋ยว monster ไปเกิดตรงนี้พวกซอมบี้กับ creeper โคตรเกลียดนะฮะ creeper เนี่ยเกลียดสุดละ โอเคปักไปเลยแล้วกัน ตรงนี้โอเคปักแบบให้รอบหมู่บ้านเลยฮะ จัดไปหวัดดีนายทำไมนายมาอยู่ข้างนอกเนี่ย ระวัง <laughs> ซอมบี้มาตีนะ โอเคเฮ้ยมาแล้วนะซอมบี้เด็กนะฮะก็ได้อยู่มา ประเดิมตัวแรกฮะ ตีไปเลยอ่ะตีไปอุ๊ยไม่โดนว่ะเอาให้หายไปละ อะไรวะเนี่ยเอาให้ ไปอยู่ข้างในรั้วอ้าว ตอนนี้แบบเป็นเป้านิ่งเลยจีนายอ่ะ ตีไปเอาทำไมไม่โดนฮะตีไม่โดน วัดเดอะ skeleton มา โอเคเริ่มจะ frame rate ตกนะฮะตอนนี้ โอ้ยแม่งมาอ๋อข้อความแม่งเข้าดีกว่าถึงว่า frame rate มันตกนะฮะ ผมลืมปิดไอ้นี่ไว้ลืมปิดการแบบยับยั้งอะเนี่ยแบบปิดไม่ให้พวกข้อความมันเด้งอะนะฮะ โอเคผมได้ achievement โล่แล้ว <laughs> ตอนนี้ มา skeleton ยิงมาเลยนั่นแหละมาเราบล็อกไว้ก่อนตีไม่โดนโอเคโดน4 damage ซอมบี้มาเฮ้ยยิงใส่ซอมบี้เลย ยิงมายิงมายิงมา ยิงมาเลย นั่นแหละไปเลยซอมบี้ <laughs> ตีมัน mob battle นะเอาโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงตีซอมบี้ก่อน เฮ้ยมันยังไม่ตายด้วยว่ะนึกว่าตาย เรียบร้อยฮะ skeleton <laughs> โดนซอมบี้ตีตายไปแล้วมา ตีซอมบี้คืนเลยเรียบร้อยฮะตายแล้วก็ อันนี้คือฟางข้าวผมต้องการทำเป็นขนมปังนะเพราะว่าเราก็ขาดแคลนอาหารอยู่นะฮะ โอเคทุบมาเลยฮะต้องการเยอะๆเลยมาปล้นชาวบ้านแล้วก็ไอ้ซอมบี้เด็กนี่ก็ติดตรงนี้ฮะ ทุบไปเลยทุบหน้าจามหน้า เดี๋ยวก่อนนะมันจะเข้าบ้านแบบไหนวะเนี่ย โอเคเฮ้ย ไปตีโดนหญ้าแบบทั้งหมดเลยฮะอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันเก็บไม่ได้อะมันไม่เด้งเข้าตัว มันติดไอ้รั้วเนี้ย จะต้องเข้าไปฮะโอเคปักไฟด้วย เดี๋ยว creeper มาโอเคฮะปักตรงนี้แล้วก็ไป ปิดประตูก่อน โอเคเก็บอันนี้มาฮะฟางข้าวประมาณนี้ ไอ้วัวนี่คือผมจะเก็บไว้ก่อน เอาไว้แบบทำฟาร์มในพวกวัว แล้วก็ไอ้ villager คนนี้ก็เดินตรงนี้ฮะ เฮ้ยมี iron golem อยู่ที่ว่า ไฟหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวต้องไปหาไอ้นี่เพิ่มหาไฟเพิ่ม แต่ว่าทำไมมันไม่มีพวกแวมไพร์เกิดเลยเหรอตอนเนี้ย สวัสดีน้องหมูขอเนื้อหน่อยเก็บเนื้อมา เราต้องการเนื้อแล้วก็ซอมบี้ มันมีแต่ซอมบี้เกิดอะ แวมไพร์ยังไม่เกิดแล้วฮะ สงสัยต้องไปป่าน่ะไปป่าแวมไพร์อะแต่ว่าป่าแวมไพร์มันมืดมาก แล้วก็น่ากลัวนะฮะ เรียบร้อยฮะเก็บเวลมาแล้วกันฟาร์มเวล เรามี15เวลนะฮะตอนนี้ เก็บปิดประตูก่อนแล้วก็นอนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยนี่คืออะไรเนี่ย vampire raid เหรอ มันคือว่า vampire villager raid นะฮะเอ้ยมีพวก raid เป็นแวมไพร์เหรอเนี่ย เฮ้ยโคตรเจ๋งอะ mod นี่โคตรเจ๋งเลยฮะ mod แวมไพร์เจ๋งมากๆโอเคผมได้ item อะไรมาไม่รู้ แล้วก็แปรรูปเฮ้ยแป๊บนี่มันฟางข้าวจะเอาไม้มาทำเป็นไม้กระติกแล้วก็ทำเป็นดาบเหล็กนะฮะต้องการดาบเหล็กตอนนี้แบบเร็ว แบบเร่งด่วน แวมไพร์บุกมาแล้ว เดี๋ยวก่อนนะต้องไปช่วยชาวบ้านนะฮะ มาเรามีดาบเหล็กแล้วเราเปรี้ยวแล้วตอนนี้ เราพร้อมบวกกับแวมไพร์นะฮะ นี่ไงเป็นคลื่นสีม่วงฮะ เป็นเหมือนเป็น beacon แล้วก็โอ้โหแม่ง <laughs> บวกกับซอมบี้ก่อนแล้วแบบเนี้ยโอ้โคตรเกลียดซอมบี้เลย เดี๋ยวให้ iron golem ช่วย อยู่ไหนเอ่ยตรงนี้ไงเฮ้ย นายช่วยที นั่นแหละเหวี่ยงไปเลยเหวี่ยงมันสวิงสวิงเรียบร้อย แล้วแวมไพร์อะแวมไพร์ยังไม่มาฮะ แต่ก่อนนะเฮ้ยเฮ้ยเอ้าเอ้าไอ้นี่มันเป็น vampire hunter นี่หว่า แล้วก็มีแวมไพร์ธรรมดาฮะเอาเรียบร้อยโดน iron golem เฮ้ยทำไมผมโดนมันตีเนี่ยไอ้ vampire hunter เนี่ยเฮ้ยทำไมมันตีผมวะ What the เฮ้ยแวมไพร์มา ผมติดเชื้อปะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเคผมติดเชื้อฮะตอนนี้ <laughs> อะไรวะเนี่ย ทำไมไอ้นั่นมันตีผมมาแล้วโอ้โหแวมไพร์ไม่ถือดาบมาเลย เรียบร้อยฮะโดน iron golem โยกตายไปละ เฮ้ยสวัสดีพวกนาย เนี่ยเฮ้ยทำไมมันตีผมอ่ะ ว่าแต่โอเคผมมันนี่หายว่ะ ไอ้การติดเชื้อไอ้ผมไปคลิกโดนไอ้ vampire hunter อ๋อมันถึงหายฮะ นี่ไงมันขึ้นมาเนี่ย เฮ้ยทำไมมันตีผมอ่ะ เอ้ยอย่าเพิ่งสิผมโอ้โหผมไม่นี่หมดฮะ hunger bar แม่งหมดโอเคปิดก่อนแล้วก็กินเพิ่มเลือดก่อน เอ้ยมันเปิดประตูได้ เย้ย เฮ้ยมันตีผมได้ไงอ่ะไอ้ vampire hunter อ่ะ นี่ผมก็ยังไม่ได้ไปตีมันนะ ผมแค่กดไอ้ตรงนั้นอ่ะ ไอ้กดไอ้แท่นมันอ่ะ มันตีอ่ะผมกดแท่นตรงนี้มันตีหัว โอ้โหแม่งโคตรแค้นโคตรแค้น <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โหแม่งของเอ้ยนายจะตีมั้ยเนี่ย เฮ้ยมันเนี่ยมันไม่ตีผมฮะ เฮ้ยผมว่าผมไปกดไอ้แท่นนั้นมันตีผมหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่ทราบได้ฮะไม่งงมากเลยเนี่ย ผมว่าผมได้แนวทางแล้วฮะก็คือผมจะทำการเป็นแวมไพร์แล้วก็มาตีไอ้พวกนี้แล้วกันนะแบบจะล้างแค้นนะแม่งเอ้ยเสียเวลไปเยอะเลยเนี่ย โอ้โหฮะ โอเคผมว่าไปหาพวกแร่เหล็กก่อนแล้วกันด้านล่างนี้โอเคลงมาเลยฮะ ต้องการเหล็กอยู่ไหนเอ่ยเหล็ก ตรงนี้มีไหมเอ่ยเมื่อกี้ผมเห็นนะเหล็กอะ โหยเมื่อกี้แบบ <laughs> นะ โดนไอ้ vampire hunter ตีตายฮะ ผมแบบโคตรแค้นแหละ ผมว่าผมจะเป็นแวมไพร์แล้วกันนะในโปรเจกต์นี้ฮะเป็นแวมไพร์ดีกว่าเพราะว่าตอนแรกคือผมอยากเป็น hunter แต่ว่าตอนนี้คือผมเปลี่ยนใจแล้วฮะผมเป็นแวมไพร์ดีกว่านะ จะไปล้างแค้น hunter จะฆ่าให้หมดเลยฮะ <laughs> เดี๋ยวเจอกันนะฮะ hunter เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอผมหาแวมไพร์ก่อนแบบจะให้แวมไพร์มันกัดไง แล้วก็แบบจะรอให้มันแบบเป็นแวมไพร์ฮะ แต่ว่าขอหาเหล็กก่อนสักครู่หนึ่งแล้วกันนะฮะตอนนี้เนี่ยตรงนี้มีเหล็กอยู่โอเคปิดลาวาก่อน <laughs> โคตรหวาดเสียวเลยฮะ ขุดไป ฟาร์มเหล็กชิวๆฮะ ผมแบบขี้เกียจหา diamond อะแต่ค่อยหาแบบหลังๆแล้วกันพวกมันขี้เกียจ <laughs> นะฮะโคตรขี้เกียจเลยช่วงนี้ โอเคคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบสั้นๆเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะฮะตอนนี้แบบ <laughs> ว่ามีคนแบบให้ผมเล่นไง mod นี้ก็เลยแบบมาอัดต่อแล้วกันใน part ที่2นะฮะแบบมีคนร้องขอกัน 2-3 คนนะฮะก็ถือว่าเยอะแล้ว <laughs> โอเคมาเดี๋ยวขุดตรงนี้ก่อนนะฮะ เป็นเหล็กเยอะเหมือนกันนะตรงนี้โอเคขุดมาให้หมดนะเก็บมาเก็บมา โอเคแล้วก็ทำการมาหลอมเหล็กก่อนอันนี้ออกมาฮะได้เนื้อแกะมาแล้วแล้วก็เหล็ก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 อยู่ไหนอยู่นี่ได้มา34อันนะฮะโอเครอวนไปแล้วก็ผมลงเป็นไอเนี่ยเป็น mod เสริมก็คือเป็น mod ล่มอ่ะก็คือมันใช้กับ mod แวมไพร์นะฮะนี่ มันเป็นล่มให้แวมไพร์ถืออ่ะ แต่ว่ามันมีแบบมันลบ speed 35% แล้ว <laughs> เดินช้ามากฮะอึดอัดไอ้นี่คืออะไรเนี่ยอ๋อมีการ enchant ได้ด้วยเหรอโคตรดีเลยฮะแล้วก็อันนี้คืออะไร มันจะมีวิธีการ craft อยู่ก็คือต้องใช้เป็นแท่งเหล็กป่ะอันนี้มันคืออ๋อนี่คือแท่งทองเหรอ ผมเหมือนจะเห็นมันจะมีแท่งเหล็กอยู่นะแท่งเหล็กแท่งเหล็กอันนี้มันแท่งทองอ่ะมันใช้เยอะอ่ะ โอเคน่าจะอันนี้นี่ไง iron ใช้เป็น iron มาเรียงกันแบบนี้โอเคผมว่าคุ้มนะอันนี้ ผมว่าทำเป็นร่มดีกว่า <laughs> เนี่ยมันใช้เป็นขนแกะเนี่ยผมมีอยู่เยอะนะขนแกะ แต่ขอดูซิว่ามีเยอะหรือเปล่า <laughs> เผื่อจะแบบโยนทิ้งไปหมด โอเคเอาเหล็กมาแล้วกันแล้วก็ ต้องการเป็นอันนี้ฮะเป็นแท่งก่อนเป็นแท่งเหล็กก่อนทำเป็นแท่งแป๊บหนึ่ง อันนี้โอเคทำการ craft มาเลยแล้วกันนะฮะได้มาละอีก2อันที่ไม่ได้มา2อันเลยอะโคตรคุ้มเลยฮะ แล้วก็ต่อไปต้องใช้เป็นขนแกะ ทำการ craft มาเลยแล้วกันนะ โอเคกด craft มาชึบเรียบร้อยได้มาแล้วฮะ แล้วก็ craft มา โอเคได้ร่มมาแล้ว มันเท่มากร่มอันนี้คือมันจะแบบถือไว้อะแบบกันพวกแสงแดดได้นะฮะไอ้ร่มอันนี้ซึ่งดีมากๆนี่ไงมันจะขึ้นไอ้อะไรเนี่ย sunscreen นะฮะ โอเคประมาณนี้ฮะเอ้ยมันโคตรเท่เลย <laughs> ถือร่มไว้ในมือเดียวฮะประมาณนี้ โอเคออกก่อนแล้วกันมัน <laughs> หนักมากนะฮะเดินช้ามาก ต้องรอให้เป็นแวมไพร์ก่อนถึงจะใช้ได้นะแบบหลบแสงแดดประมาณนี้นะฮะ มาแม่ง raid มาอีกแล้วฮะแวมไพร์ raid เฮ้ยนาย มากัดเลยมากัดเลยกัดมากัดมาเฮ้ยมันไม่ติดว่ะ มันเหมือนจะต้องเป็นแวมไพร์ตัวธรรมดาป่ะอันนี้มันเป็นแวมไพร์ขั้นสูงหรือเปล่าเนี่ย เลือดแบบตั้ง30แล้วฮะ ต้องหาแวมไพร์ธรรมดามีปะเนี่ยแถวนี้เอ้ยโอ้โหเยอะเลยฮะตรงนี้ มาสิเดี๋ยวก่อนนะ เอ้ยผมติดยังไม่ติดนี่หว่า โอเคตีไปฮะโอ้แม่งแหลกมากเลย frame rate ตกรัวๆแล้วเอามีถือดาบมาด้วยโคตรน่ากลัว เอ้ยมาสิเอ้ยอย่า game crash นะ โอ้ค้างคาวเต็มแล้วฮะตรงนู้น แต่ขอวิ่งหนีก่อนแม่งตีแรงมาก เอ้ยซอมบี้ดักหน้าแต่ก่อนนะแป๊บนึง ไงเดียวเนี่ยทำไมผมไม่ติด ค่าแวมไพร์อะแบบเป็นสถานะแวมไพร์ โอเคตีไปฮะตีไปตีไปโอ้นี่ไงผมติดแล้วโอ้โหแม่งมันลด hunger bar แบบหนักมากอะ เฮ้ยผมจะตายไหมเนี่ยอย่านะอย่านะต้องรีบต่อตัวขึ้นนะฮะ ผมว่ามันเดินช้ากว่า hunter นะแวมไพร์เนี่ยโอ้ยเกือบเกือบเกือบโอ้โหมันโคตรเยอะ <laughs> มันโคตรเยอะแล้วฮะ จะไปสุดๆจุดไม่อยู่เลยงานนี้โอเคต้องรีบขึ้นก่อนขึ้นไปแบบฮิวเลือดก่อนแล้วกัน เฮ้ย skeleton อย่าเพิ่งมานะ skeleton อ่ะโอเครีบกินแล้ว รีบกินแล้ว เต็ม เรียบร้อยฮะรอฮิวเลือดก่อน โอ้โหแม่ง โคตรเยอะเลยฮะด้านล่างเนี่ยแวมไพร์เยอะมากเลย แล้วก็พวก vampire hunter ก็โดนฆ่าตายไปแล้ว <laughs> สมหน้าฮะโคตรแค้นไอ้พวก vampire hunter เนี่ยผมต้องแบบฆ่ามันให้หมดเลยฮะนี่ผมติดเป็นค่าสถานะแวมไพร์ฮะแบบมันต้องใช้เวลาในการกลายร่างเป็นแวมไพร์วันหนึ่งเลยในเกมอะนะฮะ แบบโคตรนานเลย <laughs> โอเคต้องรอฮะต้องรอแต่ว่าผมว่าน่าจะรอไม่ถึงหรอกผมต้องตัดคลิปแล้วก็แบบปิดคลิปก่อนนะฮะ โอเคผมว่าต่อตัวไปที่ไอ้รั้วดีกว่าจะแบบโดดเข้ารั้วนะฮะแล้วข้อความมันเข้ามันแหลกอะ โคตรหงุดหงิดเลยฮะไอ้ข้อความเนี่ย <laughs> เน็ตก็ช้ามากเลยดีแท็กนะขอบ่นหน่อยนะตอนกลางคืนมันโคตรช้าเลยฮะ โอเคเอาบล็อกนี้มาแล้วก็ผมว่าโดดถึงปะลองดูเอ้ยไม่ถึงนี่หว่า ผมโดน skill แวมไพร์เนี่ย skill มันมืดเลยฮะตอนนี้ ต้องรีบไปที่บ้านละต้องรีบเข้าบ้านละฮะงานนี้คือมัน ไม่ไหวอะแม่งเยอะเกินอะด้านนอกอะ โอเคเฮ้ยปิดเลยรีบปิดรีบปิดรีบปิดโอ้โหมันก็เต็ม เฮ้ยมันเปิดประตูได้ไหมเนี่ยปิดก่อนเดี๋ยวมันเปิดประตูได้ หวัดดีพวกนาย แล้วก็ซอมบี้นี่ชอบมาแจมอะนี่ตีเลยมาเข้ามาเข้ามาตีเข้าไป <laughs> ทำการปั๊มเวลต่อฮะเราเสียเวลไปกับแวมไพร์ hunter แล้ว เดี๋ยว11 12เวลเนี่ยฮะ โอเคตายหมดฮะแวมไพร์ ขอฆ่าทิ้งก่อนแล้วกันนะ เราแบบต้องรอให้เราแบบกลายร่างเป็นแวมไพร์ก่อนถึงจะเป็นพวกกันนะพวกนาย โอเคเดี๋ยวขุดออกแป๊บนึงนะผมต้องเคลียร์ไอ้ raid นะทิ้งอ่ะมันรำคาญไอ้บอสบาร์นะ ต้องไปหาแวมไพร์ฮะมาเรามาแล้วพวกนายเรา comeback อีกครั้งหนึ่งฮะสวัสดี golem โยกมาเลยซอมบี้เนี่ยรำคาญมากนั่นแหละสวยเพื่อน แล้วแวมไพร์อ่ะแวมไพร์อยู่ตรงนี้ไงหวัดดีโหมากันเยอะแล้วฮะ ตีเฮ้ยนี่มันมีชื่อด้วย หวัดดี โอ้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  ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนแป๊บหนึ่งซอมบี้ก็มาฮะตรงนู้น เย้ย ให้ไอ้ golem มันตีอ่ะ มันวิ่งไวอยู่นะแวมไพร์ golem วิ่งไม่ทันเหรอตามไม่ทันนะ golem เราเฮ้ยมันโยกแวมไพร์อยู่ต้องรีบขึ้นตรงนี้ก่อนแล้วก็ให้มันโยกนะฮะ โยกมาเลยนั่นแหละโยกหน้าโยกหน้ามันนั่นแหละสวยเพื่อน ตัวเด้งเลย เรียบร้อยฮะตายแล้วก็อีกตัวหนึ่งตรงนี้สวย golem โอเคลงก่อนฮะ มาเดี๋ยวต้องรออีกอะแวมไพร์มันยังขึ้นอยู่อะ ตอนนี้ ยังไงเนี่ย อยู่ไหนเอ่ยแวมไพร์เอ้ยซอมบี้เด็กอย่าเพิ่ง เฮ้ยไปเลยไปเลยโอ้โหสองตัวเลย โอเคเฮ้ยนี่ไงมันขึ้นว่าอะไรเนี่ย hunter แล้วนี่ เดี๋ยวก่อนนะไอ้ซอมบี้เด็ก ตีมัน golem ตีมันโยกหน้ามัน โอเคเนี่ยมันคือว่า hunter แล้วฮะตอนนี้คือเป็นเมืองของ hunter แล้ว <laughs> โอเคสิ้นสุดการ raid ของแวมไพร์นะฮะตอนนี้ แล้วก็ผมก็ต้องรอไอ้ค่าสถานะอันนี้มันเป็นแวมไพร์อ่ะเนี่ย ต้องรอฮะต้องรอ วันหนึ่งเลยในเกม แต่ว่าผมจะไม่รอแล้วกันนะในการเป็นแวมไพร์ในคลิปนี้เพราะว่าถ้าเกิดรอนี่ผมว่าเสียเวลาแล้วคลิปนานแน่ๆเลยฮะผมว่าจะแบบเอาไว้คลิปหน้าแล้วกัน นะฮะเพราะว่าคลิปหน้าคือผมเป็นแน่นอนนะแวมไพร์นะฮะ ต้องรอ part หน้าแล้วกันนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็น villager หวัดดีนะฮะ เลือดเหลือ18โอ้โหแม่งโดนแวมไพร์ตีไปนะฮะ แล้วก็ปักไฟให้แล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวพวก creeper กับซอมบี้มันจะเกิดมากันนะฮะตรงนี้ โอเคปักไฟไปก่อนแล้วกันโอ้โหลมที่บ้านนี่แบบพัดแรงมากเพราะว่าตอนนี้คือที่บ้านนี่ครึ้มมากฮะครึ้มฝนมากเลย โอเคแล้วก็ skeleton ที่มาตรงนู้น <laughs> ไอ้นี่คือบ้านหลังไหนเนี่ยอ๋อเป็นบ้านกล่องอันนี้เอ้ย creeper ระเบิดเลยฮะ <laughs> มันมาจากไหนเนี่ยโอ้โหแม่งจู่ๆก็เกิดกันมา creeper เนี่ยแล้วก็ตรงนี้ล่ะบ้านใครอ๋อบ้านเป็น villager ตรงนี้ฮะแล้วก็ซอมบี้มาด้านหลังหวัดดีนายซอมบี้ตีเลยมาเข้ามาเข้ามา ตีไปตายฮะ แล้วก็ แวมไพร์ก็หมดละตรงนี้ เคลียร์หมดแล้วฮะ โอเคกินให้มันแบบอิ่มก่อนแล้วกัน เพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นแวมไพร์เราจะไม่สามารถกินพวกเนื้อได้ฮะเราแบบจะกินเลือดอย่างเดียวนะฮะพวกเลือดของ villager กับเลือดพวกวัวพวกหมูแบบนี้นะฮะแต่ว่าเลือดไก่มันกินไก่ไม่ได้นะ <laughs> ผมลองแล้วฮะ โอเคผมว่าปิดคลิปดีกว่านะฮะก็ ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันผมชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย